เพราะว่า ตัวแทนเลยเนี่ย
ตอนเย็นพี่กติกจะมาอีกไหมคะ อันนี้ไปไหนกลับแล้วเหรอคะ
พี่คะ
พอดีเป็นพิธีไว้อะไรนะครับ
ขออภัยนะคะ
ต้องขออภัยทุกท่านนะครับ โอเคนะครับขออภัยนะครับพอดีวันนี้เป็นพิธีไว้อะไรนะ ระวังชนนะคะ
มาไว้อะไรนะคะพี่ขอ
ขอพื้นที่นิดนึงครับ
โอ้ยพี่ไม่มีทางเดินแล้วค่ะขอโทษนะคะ พี่
ขออภัยทุกท่านนะครับสื่อมวลชนพอดีเป็นพิธีไว้อะไรนะครับ
โอ้ยพี่เข้าประเทศหน้าแล้วค่ะ
ครับ ครับเป็นนึงครับขอโทษครับขอโทษครับ พี่เดินหน้าเดินเลยขออนุญาตนะครับ เดินเลยครับเดินเลยครับ
มีอะไรพี่กติกอยากมีอะไรจะพูดนิดนึงไหมคะพี่นิดนึงค่ะ
ขออภัยนะครับพอดีเป็น พิธีไว้อะไรนะครับ
โอ้ยขอโทษค่ะ
ขออภัยนะครับขออภัย
เป็นไงบ้างคะพี่
มีอะไรอยากพูดไหมครับคุณโรเบิร์ตครับ
พี่โรเบิร์ตมีอะไรจะพูดไหมคะ
ขอโทษนะคะที่ต้องเดินขึ้น
ยังไม่ขอให้สัมภาษณ์นะครับ
โทษนะครับ
ได้ไหมครับ
ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้าง
สภาพจิตใจเป็นไงบ้างคะพี่ปอตอนนี้
สภาพจิตใจเป็นไงบ้างครับพี่
ระวังนะครับพี่ครับขอทางหน่อยครับ